เขามีหนึ่งไว้ทำไมเขามีสองไว้ทำไมครับ เขามีหนึ่งไว้ เพื่อเริ่มต้นเขามีสองไว้เพื่อให้แก้ตัว เสร็จแล้วมันก็โอเค ผ่านครับผ่านโล่งครับโล่ง เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งก่อน ครับกำลังกลับบ้านครับเรียบร้อยแล้วครับ สอบผลสอบผ่าน อยู่ที่ มหาวิทยาลัยสวนสุนันทาครับวิทยาลัยสวนสุนันทา สอบอันที่สองครับ ปวดหัวมากเลย กว่าจะผ่านได้ ครับผมอันนี้อยู่ในมหาลัย กำลังจะออกกลับบ้านแล้วครับมหาลัยสวน วิทยาลัยสวนสุนันทา วันที่ เนี่ยครับวันที่10 พฤศจิกายน วันอังคารเนาะ ช่วงบ่าย ก็จะกลับแล้วครับจะกลับ ไปรับภรรยาแล้วครับ อยู่ที่แพลทินัม อันนี้สวนครับสวนมหาลัยที่กำลังออกไปครับ ในอาคารสอบเสร็จแล้ว สอบรอบบ่าย สอบนายหน้าประกันชีวิต ครับเรียบร้อยแล้วครับผม ให้ดูบรรยากาศของมหาลัยหน่อย มองซ้ายขวาโอ้ รถเพียบเลย รถเพียบเลยครับรถเพียบเลยร้อน เดี๋ยวต้องข้าม ไปก่อน มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา อยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ต้องข้ามไปฝั่งโน้นไปขึ้น รถเมล์ ครับข้ามทางม้าลาย ถึงให้รถเมล์ไปก่อน ให้รถเมล์ไปก่อน โชคดีสุดๆ โชคดีแล้ววันนี้ ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ